กล่าวสวัสดีชาว OnePieceBountyrush กันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมแซคคุงนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม OnePieceBountyrush นั่นเองนะ ซึ่งวันนี้ครับผมจะเปิดคลิปแปลกๆหน่อยเนื่องจากว่าวันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปสุ่มตัวละครนั่นเองนะ แต่ผมจะไม่สุ่มทั้งตู้นะครับ บอกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวทุกคนงงนะครับว่าทำไมพี่ถึงไม่สุ่มทั้งตู้อ่ะเดี๋ยวผมมาพูดให้ทุกคนฟังนะครับ เริ่มจากไอ้ตู้นี้นะครับ เป็นตู้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้ตอนล่าสุดนี้เลยนั่นเองครับ ก็คือเพิ่งเข้ามาตอนเที่ยงนั่นเองนะ ซึ่ง ตู้นี้นะครับบอกได้เลยครับว่าเป็นตู้ที่ดีมากนะ คือทุกคนเสียเพียงแค่155เพชรนะครับ ก็ได้ไปแล้วครับ100เศษทองเลยนะ ซึ่งเศษทองนี่เอาไว้ทำอะไรพี่ก็เอามายัดให้จากตัวละครเวล60เนี่ยกลายเป็นเวล80หรือจะเป็นเวล100ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะ ซึ่ง rate ในตู้นี้นะครับ ผมบอกได้เลยครับว่ามีหลาย ๆ ตัวที่เล่นได้นะครับ แล้วก็เล่นได้ดีด้วยนะ อย่างเช่นตัวละครอย่างบูโน่นะครับ ซึ่งตัวละครอย่างบูโน่เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ในตู้นี้นั่นเองนะ แล้วก็เป็นตัวละครที่ใครๆก็อยากได้นะครับ เนื่องจากตัวมันเนี่ยเป็นได้ทั้ง sup แล้วก็เป็นทั้งตัว main นั่นเองนะครับและเป็นตัวละครที่เป็น meta สายวิ่งด้วยนั่นเองครับ เอาล่ะ ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันนะครับ ผมต้องบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับว่าตู้นี้ถึงแม้มันจะแบบยากแบบเย้ายวนซะเหลือเกินก็จริงนะครับ แต่ทุกคนก็ดูวันเวลาของตู้นี้ให้ดีนะครับ ว่าตู้นี้ครับหมดตอนไหนนะ ซึ่งระยะเวลาในการหมดของตู้นี้นะครับ ก็คือเดือนหน้าวันที่ 11 นะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะมีคำถามกับผมครับ แล้วมันทำไมอ่ะพี่ ก็เนื่องจากว่าไอ้ตู้กาชานี้ครับ มันหมดวันที่ 11 เดือนหน้านะครับ ซึ่งไอ้แต้มกาชาในณขณะนี้ครับ มันจะหมดลงในวันที่ 28 เดือนนี้ตอนเที่ยงนะครับ ซึ่งไอ้ 28 เดือนนี้ตอนเที่ยงเนี่ย ผมได้ข่าวจากวงในมาครับว่าจะมี EX ใหม่เข้ามานั่นเองนะครับจริงๆก็ไม่ได้วงในหรอกก็เป็นข้อมูลหลุดอ่ะ <laughs> ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วแหละ ก็คือมันจะมีประกาศไลฟ์สดนะครับ ตัวละคร EX ใหม่วันที่ 27 แล้วก็ตัวใหม่เนี่ยจะเข้าวันที่ 28 ตอนเที่ยงนั่นเองครับ ซึ่งมันเหมาะเจาะในช่วงที่แต้มกาชาของตอนเนี้ยมันจะหมดลงหรือหมดอายุนั่นแหละไอ้แต้มกาชานะ แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นแต้มกาชาในเดือนหน้านะครับ ซึ่งไอเดือนหน้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไว้ใช้แลก EX ตัวใหม่นั่นเองนะครับ เพราะงั้นนะครับผมจึงบอกให้ทุกคนครับอย่าเพิ่งสุ่มนะครับ เพราะถ้าเราสุ่มตู้กาชาตู้นี้นะครับเพื่อเอาเศษทองนะครับ เราก็จะได้แต้มกาชามานั่นเองนะครับ หรือไอหลอดข้างบนที่ทุกคนเห็นนะ ซึ่งไอแต้มหลอดกาชาเนี่ยมันจะหมดอายุวันที่ 28 นะครับ ซึ่งของที่มันมีให้แลกเนี่ยก็คือแชงฟิล์มเลสนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยครับว่าแชงฟิล์มเลสเนี่ยเล่นแทบไม่ได้เลยนั่นเอง ใช้ได้แค่การสะสมเท่านั้นนะครับ เพราะงั้นนะครับผมจึงมองว่าถ้าใครต้องการเอาแบบคุ้มๆจริงๆเนี่ย ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยแบบไปสุ่มหลังวันที่ 8 ตอนเที่ยงจะดีที่สุดครับ เพราะว่าเราจะได้แต้มกาชาเนี่ยไปแลกตัวละคร EX ใหม่ได้ด้วยเช่นกันนะ ส่วนสาเหตุที่ผมสุ่มให้ทุกคนดูเนี่ยก็เนื่องจากว่าเพชรในดีผมเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วนะครับ และผมก็ต้องการสุ่มให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าตู้เนี่ย โอกาสที่จะได้ตัวละครหน้าตู้ที่เราเห็นในตัวละครพิกอัพเนี่ยมันโอกาสเยอะมากแค่ไหนนะครับ
昔の俺とは違う。
ซึ่งเปิดมา roll แรกนะครับเราก็ได้ตัวละคร4ดาวมาเลยนะครับอย่างตัวละครอย่างเบลามี่นะซึ่งตัวละครนี้ครับไม่ได้อยู่ในตัวละคร pick up นะครับบอกไว้ก่อนนะเพราะงั้นเราไม่นับก็แล้วกันนะ <laughs> อ่ะเปิดมาที่ roll ที่2นะครับโอ้โหเปิดมาก็โล่งเลย <laughs> ธงแดงมาเชียว <laughs> ดูทรงน่าจะเกลือนะครับ roll นี้นะแต่ก็อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นก่อนเผื่อได้4ดาวไงเพราะว่า ผมต้องบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับว่าคลิปสุ่มกาชานี้นะครับผมจะสุ่มแค่เอา100เศษทองพอนะครับผมจะไม่สุ่มทั้งหมดนะเพราะว่าผมจะเก็บเพชรที่เหลือผมเนี่ยไปสุ่มหลังวันที่28ตอนเที่ยงอย่างที่ผมบอกทุกคนไปนะครับอันนี้คือผมสุ่มให้เป็นเคสตัวอย่างเฉยๆเพราะว่าผมต้องการให้ทุกคนดูแล้วก็ส่วนสาเหตุที่เพชรผมเยอะขนาดนี้ก็ผมดองเพชรนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะคือผมเป็นสายที่เรียกว่าเติมน้อยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ เติมทั้งหมดในเกมอ่ะ ผมเติมแค่รัด30นะครับแล้วก็เติมพาร์ทอีเวนต์แค่นั้นนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ <laughs> คือหลายๆคนอาจจะมองว่าผมแบบเติมเยอะจริงๆไม่ใช่นะครับผมเติมนิดเดียวนะ แต่ก็ช่างเรื่องนั้นไปก่อนครับดูเหมือนว่า roll นี้ครับที่ดูเหมือนจะเกลือนะเราก็ได้4ดาวถึง2ตัวนะครับดูจากธงที่เราเห็นจากด้านล่างธงซ้ายมือเราครับจะเป็นธงสีอุ้ยสีทองเมื่อกี้เราจะบอกธงสีแดงครับจู่ๆก็กลายเป็นสีทองนะและตัวละครที่เราได้ครับเป็นตัวละครอย่างสตุสซี่ครับซึ่งตัวละครนี้ครับเป็นตัวละครที่อยู่ในหน้าตู้นะแต่เป็นตัวละคร
お願い。あなたもそうして。
pick up นั่นแหละซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าสตุสซี่เนี่ยถามว่าเล่นได้ไหม <laughs> คิดหนักเหมือนกันนะคือผมแทบจะไม่เห็นใครเล่นเลยนะครับสำหรับตัวละครสตุสซี่นะคิดว่าน่าจะเล่นไม่ได้นะครับแต่ถ้าเล่นแล้วสนุกก็ได้แหละ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะตัวสตุสซี่แต่ดีผมเนี่ยเพิ่งมีนะครับตัวละครสตุสซี่นะเห็นไหมมันขึ้นว่า new อ่ะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับเพราะผมยังไม่มีตัวละครมันนะ มากันต่อที่ roll ถัดไปนะครับ roll นี้เปิดด้วยกล่องไม้นะครับแล้วก็ตามด้วยธงแดงครับแต่เรามาคนเดียวนะซึ่งการที่ลูฟี่มาคนเดียวเนี่ยคือโอกาสเกลือสูงมากๆเลยครับดูดิขนาดภูยังสีดำนะครับโอ้โหด้านล่างซ้ายนี่ธงดำยับเลยครับกรณีนี้คือ skip เลยนะไม่ต้องลุ้นนะครับ ยังไงยังไงก็เกลือแน่นอนครับ <laughs> เอาละต่อไปนะครับจะเป็น roll การันตีครับคือ step ที่5นะครับซึ่ง step ที่5เนี่ยจะการันตีตัวละคร pick up 1ตัวนั่นเองนะครับซึ่งไอ้ roll ที่5เนี่ยผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาสุ่มต่อหลังวันที่28ตอนเที่ยงนั่นเองครับซึ่งผมจะยังไม่สุ่มตอนนี้นะผมจะสุ่มเอาแค่100เศษครับก็คือ155เพชรเท่านั้นนะครับผมจะไม่สุ่มทั้งหมดนะเดี๋ยวจะไปรอสุ่มหลังวันที่28ตอนเวลาเที่ยงนะครับค่อยว่ากันนะเพราะว่าผมต้องการเอาแต้มกาชา ไปแลกตัวละคร EX ใหม่ด้วยเช่นกันนะครับ หรือเอาง่ายคือผมกะสุ่มเอาคุ้มนั่นแหละ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่สายเติมจ๋านะครับ ผมเป็นสายเติมแบบน้อยอ่ะ ผมเติมแค่รัด30นะครับไอ้99 บาทนะเอาล่ะหลังสุ่มเสร็จนะครับ ผมก็ได้ใช้แต้มแลกของอะไรก็ได้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าแต้มมันใกล้ที่จะหมดอายุแล้วนะครับ หรือก็คือหมดอายุวันที่28นั่นเองนะ ก็คือช่วงที่ EX ใหม่เข้ามานั่นเอง เพราะงั้นนะครับ ใครที่มีแต้มเหลืออยู่เนี่ย หรือไม่รู้จะแลกอะไรก็แลกให้หมดนะครับ ก่อนที่จะหมดวันที่28นะครับ ตอนเที่ยงนั่นเองนะ เพราะว่ามันจะเอาตัวละคร EX ใหม่มาให้แลกแทนนะครับ แต่แต้มที่เรามีก่อนหน้านี้มันก็จะหายไปนะ ถ้าคุณไม่ใช้ในช่วงเดือนที่เขากำหนดไว้นั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ อาจจะเป็นคลิปที่สั้นมากนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเห็นตู้ที่มันแบบล่อหน้าล่อตาเลยขนาดนี้มันก็ <laughs> ผมก็เข้าใจนะครับ คือมันเสียแค่155เพชรเนี่ยมันได้ตั้ง100เศษ แถมถ้าเราเหมาตู้เนี่ยเราได้ตั้ง300เศษเลยนะครับ เสียประมาณ500-600เพชรนี่แหละ ผมก็ไม่ได้คำนวณนะ แต่ผมจะบอกทุกคนไว้ อย่างแรกนะครับ ที่ผมบอกในต้นคลิปนะ ก็คืออย่าเพิ่งสุ่มนะครับ ไปสุ่มหลังวันที่28นะ เอาล่ะ ก่อนที่เราจากกันไปครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ซึ่งคลิปหน้าจะเป็นการเล่นตัวละครอะไร หรือทุกคนอยากให้ผมแนะนำหรือแนวทางวิธีการเล่นตัวละครอะไรก็บอกกันมาได้นะครับ ผมจะพยายามทำให้นะ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมเล่นตัวละครรั่วๆแบบผมก็แล้วกันนะครับ <laughs> เอาล่ะ ช่างเรื่องไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย